ปลูกต้นไม้อะไรดีถึงจะมี Carbon Credit เดี๋ยวเรามารับชมจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
เราสามารถเลือกปลูกไม้ชนิดใดก็ได้ที่เป็นไม้ยืนต้น มีเนื้อไม้ และอายุยืนยาว ทั้งนี้ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของพื้นที่กับชนิดไม้ที่ปลูกด้วย หากเป็นการปลูกเสริม ต้องคำนึงถึงระบบนิเวศดั้งเดิมของพื้นที่ด้วย รวมถึงกิจกรรมนั้นต้องไม่มีการทำไม้ออก ทั้งหมดตลอดอายุโครงการ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้พัฒนาโครงการด้วยเช่นกัน เช่น การปลูกต้นไม้เพื่อขายเนื้อไม้ หรือปลูกเพื่อการอนุรักษ์ถ้าเป็นการปลูกเพื่ออนุรักษ์ ก็แนะนำว่าต้องมีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ไม้ด้วย ถ้าเป็นการปลูกพันธุ์ไม้เศรษฐกิจโตเร็ว เช่นยูคาลิปตัส ต้องมีการขยายอายุรอบตัดฟัน ให้ครอบคลุมระยะเวลาคิดเครดิต และก่อนเริ่มดำเนินโครงการ ต้องไม่เป็นพื้นที่ที่มีการตัดไม้ยืนต้นออกก่อนครบรอบอายุตัดฟัน เพื่อทำการปลูกไม้ยืนต้นโตเร็วรอบใหม่ครับ